Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho.
นะโม ข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลหลง ขอให้จิตจำนง ตรงทางพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
สองตัวป่ะ มีสองตัวก็ตั้งสามตัว ว่าพี่จีจะได้เห็น เนี่ยจับดูสิ สกปรกมาก ของปลอมก็ผูกกันตายไปเฉย
ถูกหวยหรือซา เอาต่อไป หมุนกลับมาสลับเปลี่ยน เรามาจุดเทียนและเวียนเอ่ยเวียนวน สวัสดีนะครับพี่น้อง เพลงนี้ผมร้องให้ท่านรำแก้บน ที่พึ่งละของคนไทย อยากได้อะไรแล้วก็ต้องใช้การบน บนแล้วถ้าสำเร็จ บนแล้วถ้าสำเร็จ ก็จ้างอ๊อดโอเอสให้มาร้องแก้บน ขนาดพระอภัยมณียังถูกงูดีขโมยปี่ล่องหน ชาวบ้านละต้องร้อนใจ ละบนบานกราบไหว้กันคนละหน ได้ปี่แล้วก็คืนมา พอได้ปี่เอามาจุดเทียนแล้วเวียนเอ่ยเวียนวน น้ำมันแพงก็อย่าตกใจ แล้วทำไมไม่ใช้ละวัวควายอีกคน ข้าวแพงก็จะโทษใคร ก็ส่งออกไปขายเชียงใหม่ แต่ว่าหามแป่งไฟละไปถึงฝั่งธน ฝันว่าได้ขึ้นบก ฝันว่าได้ขึ้นบก อาจจะได้เป็นนายกปกครองคน ชาละวันละจึงแปลงกาย ดำผุดดำว่ายอยู่กลางน้ำวน เห็นสาวลงเล่นน้ำ
เอาไหม นะคะ องค์แม่แล้วก็อยู่ที่ตำบลท่ามะขามนะคะ เป็นมูลนิธิสุนทรธรรมค่ะ อยู่ข้างสะพานแม่น้ำแควนะคะ ถ้าใครอยากมาก็มาตามตรงนี้เลยค่ะ จุดนี้เลยค่ะ ปักหมุดมาเลยค่ะ
ยิงจรวด ยิงลงทะเล พวกอยู่ในค่ายเนี่ย เขาเมื่อเช้าเขากินไปแล้วไง เคยกินไม่มากัน
อิ่มแล้ว
เออ เมื่อเช้าเขากินไปแล้ว นี่ว่าออกไปในเมืองว่าจะไปซื้อ